หอนเงีนยเงีนข้าเจ้าก็ดังไฟสักกองเฮียงหล้กกันนอนอยู่้องเฮงเอาเน่าวบ่คือว่าดังไฟฟิ้งบบกตันนี้มันหัวเนาะเหนาะ็นตัดโฮมงามเลยเนาะเพราะเขากินอันนั้นเราบอกินเขาซอเขาสวายเราเบากินเราวบก ตัวน pues mm ี้ก็จะเป็นปั่นน้ำมันที่เขาเจ้าค้ายเนาะมาแวเตือนน้ำมันแลเฮะอะไรทุกคนเนาะบุญเลียงใกล้มากก็เลยมาเห็นปั่นน้ำมันจะมาเตือนน้ำมันก่อนลิตรเท่าไรน้ำมันแอสซังลิตรหนึ่งเท่าไรลิตรหนึ่งสามสิบเนาะโอ้ลิตรหนึ่งสามสิบเอาเอาสองลิตรเด้อเอาสองลิตรเพราะว่าน้ำมันเกิดจะมึดแลวทุกคน เดือนจังฮ ie ูโลมาแหมาเว้เติมฮัหลังจักหน่อยผู้คนเนาะซึ่งว่าบุญเลียงจะซื้อน้ํามันเติมรถจักหน่อยก่เนาะเพราะว่าย่านน้ํามันหมดหันรถไปใบ่ดโอน้ํามันเป็นีนี่คนน้ํามันเป็นสีเขียวเนาะอดังสีเขียวอยู่อยู่หนเด้ เติมพลังเนาะคนเนาะเติมพลังให้คนหล้วก็ล่เติมพลังให้เนาะให้รดเนาะเพราะว่ารถน้ำมันยัง้อยเหลือเกินเนาะเนาะคนเนาะหลังจากที่ว่าเฮาเติมน้ำมันอยู่จุดนี้บุรีรยงจะท่าเลาะก็เนาะบุรีรัมยงจะท่าคนเลาะบึงบรรยากาศเนาะบานนีก่อนเพราะว่าไกลไปเนาะคนเนาะ บุญเรียงจะทายบรรยากาศบัดนี้ให้เบื้องเนาะ <c oughs> บุญเรียงจะท่าคนลงไปลุ่มแล้ก็เนานะลงไปลุ่มไปเบื้องหน้าเขาเจ้าเนาะขาเจ้าหิดหน้าแสกง,ง,งามๆทุกคนเพราะว่าทุกคนเนาะคิดนี่เนาะขาเจ้าจะหิดหน้าได้แต่ละดูนี่ทุกคนซึ่งว่าหน้าฝนมาเนาะขาเจ้าจะบ่สามหมาดหิดได้เนาะเพราะว่า ต้นหันเนาะด่านนาของหงนาต้นะเนาะจะเป็นไส้หนำเห้ไวาใหญ่ฮะเราดูนาฝนมากะหนำตัวนี้หนำจะหัวมืดเนาะเขาจะห็ดบุได้จึงมาเห็ดในนาแหลกเนาะหนำนาเขาจะหูคนเนาะเขาก็จะเอามาจากตัวนี้เลยหกคนเป็นหนำลายแบบนี้เลยเนาะเป็นหนำ ลิ่นเนาะเขาจะเอาห่อมาแล้วก็ส่งมาจากที่ว่าจุดที่ว่านำํำเป็นทรายน้ำห้อยน่ะเย็นสบายเลยเนาะุกคนโอ้โหเออุคนบนเลี่ยงกำลงังลังมือเนาะเขาจะเอาตัวนี้มันยังหัวยังนี่บอกตัวนี้มันหัวเนาะหัวแบบวแบบอกเออเพิร์นกำลังมานานั่นุกคนเพิร์นกำลังมาางันหลังหัวแแบ,บเนาะ มาอบบงไาเลยงามอิลี่ทุกคนเขาหน้าเข้าเจ้าซึ่งเป็นเขาหน้าแสงเนาะเขียวดึบรือเลยเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ้งเลยเป็นหงหน้าเกากับเหอนเข้าเจ้าเลยเนาะซึ่งว่าน,นำก็สะดวกสบายคนเนาะ เปิดมาจากนำลินเป็นไล่ตลอดเสาสีาส่สโมงเนาะตัวนี้ก็เป็นห้อเฮือนเข้าเจ้าเตัวนี้ก็เป็นเฮือนอีกลังหนึ่งทุกคนโอ้เ<สะ>นาะอ,อยู่สบายแฮ่เนา<ส>ะมีสร้างตัดโดมทุกคนเนาะซึ่งก็เปนเหลียงย่างกายโอ้ เนาะหันตัดหฮมงามเลยเนาะตัวนั้นเอาต้องเดือตัดหันตัดหฮมประจําบ้านเลยทุกคนเซึ่งว่าเขาเจ้าตัดโฮมให้กันแบบนี้เลยทุกคนฝากใจฝากไปตามลมถึงแม่ตาผมสาวเหล่าต่างเด ากาแดนอเมริกานะ้โห่เนาะโอ้เด็ดห่อนเงินเงินข้าเจ้าก็ดังไฟสักกองเฮียงแล้วก็น,นอนอยู่หางเฮงเอาเน่าบ่คือว่าดังไฟฟิ้งบ่แม่เน่าบ่คือว่าดังไฟสักกล่องเฮียงเลยทุกคนเนาะเพิ่นดังไฟสักกองแบบนี้แล้วก็น,นอนอย่าห่างเหงเนาะบุญเลี้ยงเราหูศึกห้อนหอนเนาะแต่ว่าเพิ่นหูศึกเน่าเนาะมานาั่ง มาน,าาานั่งเฝ้าเฝ้านกบ่ะทุกคนนอข้าเจ้าจะนาห้องข้าเจ้ากําลังจะขึ้นแล้วเนาะกําลังจะเป็นห่วงทุกคนขาาานา้าเจ้าก็มานั่งเฝ้าแบบนี้เนาะคือไรนกไรกาเนาะมาขบมากินเนาะข้าเจ้าจะเด้งสายตัวนี้เห็นบ่ทุกคนสายเสือกตัวนี้เนาะแล้วก็ไปห้าจุดตรงนั้นเป็นกระดิ่งเลยทุกคนเนาะเห็นบ่ออยู่ด่านนาเนาะข้าเจ้าจะมีล่ามีสั์มาทุกคนข้าเจ้าจะดึงสายตัวนี้แหละยัง <c> ง <oughs> ัน คนเนาะคือซีเมนผู้เศร้าเนาะเขาเจากำลังห้าห้อยห้าปลากนะันเนาะหินบอกบุเรยียงจะสูม้มาเรืนะ่องเนาะอยู่ฮูโอ้บุหินเนาะสู้ไปบุหินมันไกล ทางเฮือนเหินก็ฮิบเป็นส่วนโคกซวนขัวทุกคนอยู่เนาะไปเส่ร์ฟไปกินสบายดีเขาเออเนาะเหินนัง่งบุได้ไปยังบ่อมาอนีิบุได้ไปทางไห้บ่อมาอนีิบุได้ดไปทางไห้หางซวนบ่อ <laughs> เหินบ่เ,เข้าใจเขาท่าเราดูเข้าใจบ่โอ้บ่มีลูกบ่มีล้านโอ้ทุกคนเนาะบุญเลี้ยงขึ้นมาสัมผัสท่เฮาเพิ่นก่อน เป็นจังไดลูกกระบุมีบ่ออยู่โอ้เนาะหกคนลูกกระบุมีเมียกระบุมีเนาะเมียได้เมียมีเมียมีมันบ่เดี๋ยวนี้ก็เบมีลูกอมีเมียแต่บุมีลูกเนาะเออเฮาคนมีเมียแต่บุมีลูกคนเนาะเด้อเด้อลูกขอเด็ดอันนี้ให้เด้อเอออ้คนซึ่งว่าหกคนเนาะ่นอยูู่้เดียวเนาะเออซึ่งว่าลูกเตวกับก็บุมีเนาะอันนี้ก็เป็นห้องเงื่อนห้อง เขาเอาคนเนาะเป็นพ่อหนิเป็นเล่นนี่เลยคนเนาะเพราเขากินอันนั้นเราบอกกินข้าวซอยข้าวซวยเราบอกกินเราบอกโอ้คนอยู่คนเดียวเนาะเวลาเช็ดวันเลยเบิ้์เตอร์ห่าวฮอกอฮะอย่าอย่าขอไอ้อย่าดิไอ้เอาพอเท้าเป็นไอ้กันฮอกไหมฮอกก็คือโอกคนเนาะเเอาลยคนเนาะสำหรับฟั่งฮาวเฮิร์นบอกมาเนาะเดี๋ยวนี้เฮิร์นเป็นไอ้คนเนาะเป็นไอแหละกับเป็น เพิ่นบุมียากินเป็นไอมาปีปลายหลปีล้วเนาะเพิ่นเป็นไอมันไลปีหรวแต่ว่ากินยากินยาได้กินยาอย่งซอร์บออกินเนาะแต่บุ่ดีหกคนเนาะเเขาเพิ่นกินยาแต่กินยากัยังบ่ดีอยาบ่ดีกันนะกินยากับบ่ดีหกคนซึ่งว่าบุญเลียงเนาะเสาเงินเพิ่นจากเล็กจากน้อยนะเพิ่นไปซื้อวันซื้อยากิน เนาะทุกคนช่วยกันทุกคนเนาะเฮาคนเล่าเนาะกันเนาะนี่เขาได้ให้บ่มีก็ช่วยกันไปเนาะเล็กจักหน่อยเนาะบุญเลี้ยงจะช่วยเันไนเนาะเอาเงินให้เนจักเล็กจัหน่อยกันเนาะลูกที่เอาเงินให้จักหน่อยเด้อไปซื้อบริษซื้อยากินเด้อเนาะจะเอายาเอาเงินเนาะจำนวนโบราณทุกคนเนาะแต่ว่าบุญเลี้ยงกับบุญได้มี่ครับนะบุญเลี้ยงจะเอาเงินให้เกินสิบห้าหันเนาะ เฮิรนไปซื้อ,อยาซื้อ,อยังกินเนาะเอาโอ้โหเอาเอาไปซื้อวันซื้อ,อยากินเดอ้อเรากับคนเนาะเรากับย uh ูฮูเดียวบ่มีลูกเนาะลูกเต่าบ่มียูฮ uh ูเดียวเจ็บเจ็บเป,ป็นเป็นเดล่ะกะอาศัยเห็ดเบียกเนาะเห็ดเบียกกระหดหน้าเนาะซื้อข้างล่างของบุญเหลี่ยงเนาะเป็นหน้าของคนอื่นแต่ว่าโอเฮานี่เนาะเห็ดให้ขเขาเจ้าเด้อคนได้หับมากับปั่นเขาเนาะแบบนี้ฮะทุกคนเอะไรทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบุญเหลี่ยงเยอะ จบเพียงเท่านี้เนาะไ้ติดตามกันมาในคลิปต่อไปเนาะบุญีลั้ยงจะฮิดคิดดีๆให้สังคมเนาะได้เห็นได้หับสมเนาะเอาแะไรขคนเนาะเอาเฮาเนอร์ขอลากกันเด้อขอลาก